สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับวันนี้แอดมินก็จะพามาชมเกมออนไลน์เช่นเดิมนะครับ5 นาทีนะครับเปลี่ยนเป็น5 นาทีบ้างนะ3เร็วไปนะครับ หายใจไม่ค่อยทันนะครับ5 นาทีได้พักหน่อยนะครับ เป็นเกม หามาได้1เกมนะครับ ม้าซ้ายปะทะม้าซ้าย ดูซิว่าดำหรือขาว ใครคือตัวจริงนะครับม้าซ้าย แอดมินเล่นฝั่งสีดำนะ แต่ก็น่าจะรู้นะครับเพราะว่า <laughs> อะไรเพราะว่าเอาเกม มาให้ดูนี่เป็นเกมชนะทั้งนั้นนะครับแพ้จะไม่ให้ดูนะครับมันเป็นสูตรอยู่แล้ว อันนี้ขำๆนะครับแพ้นี่จะไม่ให้ดูนะครับมันเป็นสูตรอยู่แล้วนะครับสูตรนี้ แต่มาดูรูปเกมนะครับมาดูรูปเกม ว่าเราจะเดินแบบไหนนะครับ อันนี้สูตรของแอดมิน ค้นขึ้นมาเองนะซ้ายสู้ซ้าย นี่นะครับกดขุนสู้กับโคนเดียวนะครับ อันนี้ก็แทงริมนะครับแทงริมเพื่อจะอะไร แทงม้า แทงโคน อันนี้เข้าสูตรเลยนะแทงม้าแทงโคนบิดขุนมาตาหนึ่งก่อน ให้แทงม้าไปข้างกระดาษ ขุนมาเก็บฝั่งเดียว ให้แทงเลยนะ ถอย นี่ตรงนี้ต้องผูกนะ ผูกก็เลยโดนแต้มนี้นะสูงไว้ก่อน สูงเสร็จแล้วก็ม้าไปต่อนะ จังหวะล้วนๆเลยนะครับตรงนี้ จริงๆต้องกินออกนะขาวอ่ะ หรืออะไรดี น่าจะผิดนะน่าจะถอยนะตั้งแต่แรก โดนแต้มนี้ก็มันจังหวะมันไล่เรือพอดีนะ อันนี้สูตรนะครับ แล้วก็ทิ่มโคน โคนหนีโคนหนีนะโคนหนีแล้วกินมา อันนี้ได้ตำแหน่งโคนไกลนิดนึงนะครับไม่นิดนะเยอะนะโคนออกนอกกระดานเขาเรียกโคนออกนอกกระดานนะครับ กลายเป็นโคนภูทรไปนะครับโคนภูทร ก็เลยได้จังหวะตรงนี้นะครับนิดนึงก็เลยได้เปรียบนะได้เปรียบเพราะมีแท่นตรงนี้ด้วย มาดูต่อนะครับว่าเราจะทำยังไงแท่นแล้วก็ กด โอ้โหไม่ดีเนี่ยแต้มนี้ จริงๆแอดมินตั้งใจให้ทิ่มนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าไม่กันนะเอาเรือมากดเพราะว่าต้องการทำหน้าขุนรู้ว่าทิ่มแล้วนะนี่รอยแต้มนี้ ถ้ากินเราก็กินเปิดไล่โคน แต่ถ้าเอาเม็ดกินนี่ มันจับโคนก่อนนะ ช่วงนั้นเกมไวนะคิดว่า น่าจะมีอะไรสักอย่างนะ เลยได้จังหวะตรงนี้นะม้ากลับมาจับก็เลยได้จังหวะเอาม้ากินโคนนะแต้มนี้น็อกเลยนะ แบบว่า ได้ลูกต่อเนื่องนะครับ เปิดไม่ออกนะครับเอาม้ากลับไปผูกก็กินเลยนะเพราะมันมีเบี้ยตรงนี้แทงจังหวะพอดีเป๊ะเลยนะครับ น็อกเลยนะแต้มนี้ ผูกตอนนี้ผูกปุ๊บเนี่ย ตัวสีขาวเนี่ยเริ่มติดใช่ไหม มีม้าก็จริงอ่ะแต่ติด กินออกไปก่อนให้เป็นเบี้ยค้างไว้ก่อน แล้วค่อยจัดการเบี้ยตัวนี้ หลบขุนสักตานะครับ เราเรือมาใช้ เดี๋ยวจุดมุ่งหมายเราก็คือกินตัวนี้ออกแล้วก็เอาโคนขึ้นไปเล่นแค่นั้นเอง จังหวะมันเป็นได้จังหวะรุกพอดีอ่ะ นี่ยังเข้ามาอีกนะครับเข้ามานี้ก็น่าจะตายเลยนะ โดนโคนลุกแล้วก็ไปแต้มหัตถศาสตร์นะครับดัดหลังนะครับแต้มนี้ ใช้บ่อยนะครับ หัตถศาสตร์เข้าไปนี่ แก้ไม่ได้นะ เรือลุกจน แก้ไม่ได้เดี๋ยวมีเรือกินม้าได้อีกแล้วก็เบี้ยลุกสองทางแล้วนะ หรือโคนลุกตรงนี้แล้วก็เรือลุกสามทางแก้ไม่ได้นะ สีขาวเลือกมากันตรงนี้นะ ก็โดนทางนี้ แสนบินเดินอะไรเดินโคนนะ ไม่เอาทีเดียวนะสองตานะ จบนะตรงนี้ เห็นไหมครับตากดนี่ แรงนะ เป็นการสร้างกับดักที่ สวยงามนะ แต่จะว่าถ้าเกมช้าอาจจะเห็นนะ อันนี้อาศัยเกมเร็ว ในจังหวะนี้เอาเรือมากด สวยนะแล้วก็ลอยริมเข้าไป แต่ตรงนี้น่าจะแก้ได้นะ น่าจะเดินขุนนะ เดินขุนโดนอะไร มีเดินขุนนะ หรือเดินเรือ เดินเรือน่าสนใจนะครับเดินเรือ อาจจะโดนแทงริมอะไรประมาณนี้นะ แต่มันก็ยังมีกินดูดขุนขึ้นไปเนี่ยมัน อันนี้เยอะเหมือนกันนะต้องลองไปถอดดูนะครับตรงนี้ เอาม้าไปผูกนี่เข้าทางเลยนะ ตัวนี้สวยแต่แต้มนี้ มีชมตัวเองกันนะแต้มนี้สวยนะ เข้าข้อเลยนะตัวนี้มันพร้อมหมดนะแล้วมันเบี้ยตัวนี้มันตรงกับตัวนี้ด้วยกินปุ๊บ คู่นี้โห เยอะเลยนะคู่กลางเนี่ย มันเหมือนโชคเลยนะจังหวะแทงเบี้ยริม ผูกไม่ได้นะ แล้วมันกินมาหงายอีกก็เลยต้องเฉยนะสีขาวก็เลยใช้เบี้ยผูกตรงนี้มันก็เลย ขวางตัวใหญ่หมด แล้วก็เปิดคลองเรือ เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับม้าซ้ายปะทะม้าซ้าย หามาได้หนึ่งเกมแล้วก็เดี๋ยวค่อยๆหานะครับ น่าจะเล่นไว้ อยู่หลายเกมอยู่นะครับ โอเคนะครับม้าซ้ายปะทะม้าซ้ายแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเลยนะครับสวัสดีครับ